กระเป๋า
กระเป๋า ฉัน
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 มี
มี
กระเป๋า
กระเป๋า
สีม่วง
สีม่วง
แว่นตา
แว่นตา
ฉัน
ฉัน
ใส่
ใส่
แว่นตา
แว่นตา
ดอกไม้
ดอกไม้
แม่
แม่
ปลูก
ปลูก
ดอกไม้
ดอกไม้
ดอก
ดอก
ไม้
ไม้
แกะ
แกะ
ฉัน
ฉัน
มี
มี
เสื้อ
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 ขนแกะ
ขนแกะ
ผัก
ผัก
แม่
แม่
ชอบ
ชอบ
กิน
กิน
ผัก
ผัก
หก
หก
ถุงมือ
ถุงมือ
ฉัน
ฉัน
มี
มี
ถุงมือ
ถุงมือ
สี
สี
ชมพู
สีชมพู
มด
มด
ฉัน
ฉัน
เห็น
เห็น
มด
มด
เดิน
เดิน
เป็นแถว
เป็นแถว
เป็น
เป็น
แถว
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 กระต่าย
กระต่าย
กระ
กระ
ต่าย
ต่าย
ฉัน
ฉัน
เลี้ยง
เลี้ยง
กระ
กระ
ต่าย
ตา
ต่าย
ต่าย
สองตัว
สองตัว
รองเท้า
รองเท้า
แม่
แม่
ซื้อ
ซื้อ
รองเท้า
รองเท้า
ใหม่
ใหม่
นาฬิกา
นาฬิกา
แม่
แม่
ซื้อ
ซื้อ
นาฬิกา
นาฬิกา
นา
นา
ลิ
ลิ
กา
กา
ใหม่
ใหม่